สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตระกูลมวย Channel ครับอยู่กับผมฟ้าและเสียงบรรยายโดยบางยามุลมาดคู่ที่สองของรายการครับ เป็นการชกระหว่างล่าฝันชอเกตวินาครับทางด้านมุมแดงเจอกับแสนแสบ ภัทรสารนนท์ยิมครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ครับที่ตกลงสู้กันครับ บนเวทียกที่สองขออนุญาตถ่ายจากมุมตรงนี้ครับเพื่อที่ ให้แฟนๆได้รับชมกันแบบเรียว exclusive ติดขอบเวทีครับอุ้ย ดูครับมุมแบบนี้ใครชอบก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับใครชอบมุมไหนตรงไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนกันครับผมเองก็พยายามจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับแต่ส่วนตัวผมชอบมุมแบบนี้ครับเวลาเตะต่อยทีนี่มันได้อาวุธเห็น ทุกช็อตแบบรูขุมขนนะครับดูครับขวาอัดเข้าไป ดูครับเกมจะจบแบบไหนครับ นี่ยกที่สองเท่านั้นครับคู่ที่สองของรายการมวยดีวิถีไทยครับประจำอาทิตย์ที่ สามสิบ สามสิบกรกฎาคมครับแม่ ขออภัยครับคิดเดือนนานหน่อยครับ ดูครับขวายาวๆ สับขาครับโอ้ โอ้ซ้าย หลบขวายาวๆมายังติดบังครับโยกเข้าไป ล่าฝันยังคงตั้งรับจังหวะสองครับ ส่วนน้ำเงินในแสนแสบครับ โยกขยับเข้าไปใกล้ๆครับช่วงยกที่สองครับยังไม่กล้าผีผามด้วยกันทั้งสองมุมครับ เตะเจาะยาง ล็อกจังหวะนี้ครับแม่หมุนออกไปด้านหลังครับ โอ้ ยกที่สอง ตามต่อไปที่ยกที่สามครับเกมจะจบแบบไหนครับ ซ้ายยาวๆ ขวาคืนไปครับ นี่ครับ โอ้ยต่อยหมัดหนึ่งสองครับดูครับว่า ยกนี้ครับแล้วก็อีกสามยกที่เหลือต่อจากนี้ครับใครจะออกอาวุธได้ดีกว่ากันครับ ขยับโยกไปขวายาวๆติดบังซ้ายขึ้นไป เสียบโอ้เสียบแสนแสบเสียบเป็นชุดนะครับดูวงใน ขึ้นข้อได้ล็อกบิดบิดแล้วเสียบเข้าไป เด้งเข้าซ้ายพยายาม โอ้นี่ครับล้มต่อหน้าครับ เดินต่อครับ ขวาอย่าโอ้ ขวายัดเข้ามาลูกนี้นี่โอ้มีศอกเสริมด้วยครับเอา โดนศอกขวาทำท่าไม่ดีครับสับขวาเกี่ยวดึงหักเททิ้งครับจังหวะสุดท้าย ขวายาวๆต่อยหมัดหนึ่งสองโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้โห โดนศอกเมาครับแต่ว่ากลับมาเกือบได้น็อกครับได้แค่นับครับจะน็อกได้หรือไม่ครับ เวลายังพอมีครับ โอ้ กรรมการจับเลยครับโอ้ยจังหวะนี้ครับ ยืนไม่อยู่ครับ เกือบโดนน็อกครับแต่สุดท้ายกลับมาชนะน็อกครับโอ้โห
วินาทีทองดีมากครับ
โอ้
ต่อเนื่องครับ
ดีครับผู้ชนะครับโอ้โห ต้องนอนแล้วครับโอ้พลิกล็อกครับคู่นี้ครับ เด็ดขาดจริงๆครับตัวเองนี่โดนศอกเมาก่อนครับแล้วก็มาได้หมัดครับแล้วก็ยำชุดใหญ่ครับจน ทำให้เขานี่ชนะน็อกไปในยกที่สามเท่านั้นครับดูครับ จังหวะนับครับก่อนหน้านี้นี่โอ้ก่อนหน้านี้นี่โดนหมัดเอ้ยโดนศอกเมาแล้วครับ แล้วเนี่ยพอได้นับก็ตามมาเป็นชุดแล้วครับ จังหวะได้นับครับแล้วจากนั้นครับพยายามไล่เป็นชุดครับซ้ายขวาขวาซ้ายครับ จนกรรมการโบกมือยุติการชกครับโอ้ยังมึนยังเมาอยู่ครับ ฟื้นแล้วครับญาติที่อยู่ทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงครับอยู่ใกล้มือหมอครับ ฟื้นแล้วครับ